สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ก็ใกล้เข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะคะสำหรับสาวๆท่านไหนเนี่ยที่ยังไม่รู้ว่าฤดูฝนนี้จะแต่งตัวยังไงนะคะ วันนี้แพรวนะคะจะพาทุกๆท่านนะคะไปอัปเดตเทรนด์แฟชั่นประจำปีนี้นะคะ จะมีอะไรบ้างนั้นต้องไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะหนึ่งค่ะก็คือเลือกเสื้อผ้าคลุมโทนด้วยโทนสีเข้มนะคะ เพราะว่าการที่เราใส่เสื้อผ้าโทนสีเข้มนะคะ นอกจากเราจะใส่แล้วดูเท่แล้วเนี่ย เวลาเปียกฝนน่ะก็จะทำให้เราไม่ดูโป๊ด้วยค่ะสองค่ะเลือกใส่กางเกงขาสั้นแบบพอดีพอดีค่ะ เพราะการหยิบกางเกงขาสั้นมาใส่นะคะ ก็สามารถที่จะทำให้สาวๆเนี่ยแมทกับชุดอะไรก็ได้นะคะ แถมใส่แล้วเนี่ยดูชิคดูเก๋นะคะ และที่สำคัญในเวลาเปียกฝนนะก็แห้งง่ายด้วยค่ะสามค่ะ เลือกใส่กางเกงขายาวโทนสีเข้มนะคะสำหรับกางเกงขายาวที่สาวๆควรจะหยิบมาใส่ช่วงฤดูฝนนะคะ ก็ควรจะเป็นกางเกงขายาวที่แห้งง่าย แล้วก็สามารถที่จะสวมใส่สบายนะคะ ส่วนกางเกงยีนซีซั่นนี้ขอพับไว้ก่อนนะคะสาวๆ เพราะว่าถ้าหากเปียกฝนเนี่ยมันจะชื้นสุดๆไปเลยค่ะสี่ค่ะ เดรสทรงหลวมไม่เข้ารูปค่ะสำหรับชุดเดรสแฟชั่นฤดูฝนนะคะ แนะนำให้คุณสาวๆนะคะ หยิบเป็นมินิเดรสน่ารักน่ารักนะคะ มาใส่ช่วงนี้นะคะ หรือว่าหากใครที่ชื่นชอบสไตล์มินิมอลนะคะ ก็สามารถที่จะหยิบเดรสนะคะ ที่มีความยาวประมาณครึ่งเข่าได้เลยค่ะห้าค่ะ ใส่รองเท้าแบบโปร่งนะคะ สามารถที่จะเข้าได้กับทุกชุดเลยค่ะสำหรับรองเท้าแบบโปร่งนะคะ ก็แนะนำให้คุณสาวๆนะคะ เลือกที่จะใส่รองเท้าแตะหรือว่ารองเท้าสานนะคะ เพราะว่ารองเท้าเหล่านี้นะคะ ก็จะเวลาที่เราโดนน้ำนะคะ ก็จะแห้งไวแล้วก็ไม่เปียกไม่อับชื้นนั่นเองค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับไอเทมต้อนรับฤดูฝนที่วันนี้แพรวนำมาฝากให้สาวๆทุกท่านนะคะ ได้รับชมกันนะคะ ว่าแล้วนะคะก็อย่าลืมนะคะ เอาเอาไป mix and match กันได้นะคะ ที่สำคัญนะคะก่อนออกจากบ้านก็อย่าลืมพกอุปกรณ์กันฝนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร่มหรือว่าหมวกสวยๆเก๋ๆสักใบนะคะ ติดตัวไปด้วยนะคะ รับรองว่าฤดูฝนนี้ได้ใช้กันอย่างแน่นอนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย